สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าจอย Xbox ที่ผมสั่งมาจาก Shopee เนี่ยของเพิ่งมาถึงวันนี้วันที่ 26 เนี่ยดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง โดยตัวหน้ากล่องนี่นะครับผมก็จะมีบอกว่าอันเนี้ยเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ไร้สายแล้วก็จะมีสาย Type C แถมมาให้ด้วย ส่วนด้านหลังจะเป็นบอกว่าปุ่มต่างๆมันใช้ทำอะไรนะครับ ด้านล่างนี่เป็นของศูนย์ไทยแน่นอน สั่งมาจาก Shopee ครับผมประกันผมดูหลายเจ้าไม่ว่าจะเป็นตามหน้าร้านก็จะประมาณ 6 เดือนครับผม พอเปิดด้านมาก็ไม่มีอะไรจะมีจอยให้ปุ่มที่คุ้นเคยครับผมอันนี้ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสาย Type C C to C แล้วก็จะมีพวก คู่มือ ผมลองเปิดดูแล้วแหละก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ประมาณว่าถ้าเกิดต่อสายกับคอมก็ถ้าเสียบไฟจะขึ้น แล้วก็จะเป็นแอปที่เอาไว้ตั้งค่าปุ่มนะครับคิดว่า อันนี้อะไรวะเป็นภาษาจีนไหม อ๋อมีป้ายกสทช.แล้วก็คู่มือครับหนาอยู่นะ เราจะมาดูจอยครับผมอันนี้จะเป็นพลาสติกแบบด้านผมดูแล้วไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือหรอก ด้านหลังเนี่ยใส่ถ่านขนาด AA 2ก้อนอันนี้ผมเอามาลองเทสดู แต่คิดว่าเดี๋ยวจะใช้เป็นถ่านชาร์จดีกว่าน่าจะอยู่ได้นานกว่า จะมีช่องเสียบ Type C อยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมีช่องใส่หูฟังครับแต่ช่องนี้ผมไม่รู้ว่าช่องอะไรนะ ผมลองเทสแล้วโดยรวมก็เป็นการจับที่ถนัดมือดีครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสั่งพวก ซิลิโคนเคสกับพวกที่ครอบปุ่มมาใส่เพิ่ม โอเคครับขอบคุณมากครับ